โอเคครับ สวัสดีครับวิสุทธิการศิลปะขายได้
เอ้ เอาตัวจริงเสียงจริงนะปกติจะไปอยู่ข้างหลังเสียงนี้เอาวันนี้มาเล่นเองนะ
มาโชว์ไก่ โอเค
หัวข้อในวันนี้คืออะไร
เดี๋ยววันนี้นะครับจะให้มาทายคู่สีจากตัวละครในอนิเมะนะครับ อาจจะเป็น2สี3สีหรือว่า4สีนะครับ ซึ่งคู่สีมันคือยังไงครับ
คู่สีเนี่ยคือสำคัญนะในวงการศิลปะคือบางทีแล้วอ่ะเราจะจดจำอะไรได้เพราะว่ามันมีคู่สีนี่แหละเราลองนึกถึงพวกแบรนด์สินค้าต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยถ้าสีเนี้ยเราจะนึกถึงแบรนด์นี้เลยหรือตัวการ์ตูนก็แล้วแต่ที่ถ้าคู่สีเนี้ยมันจะเป็นตัวนี้เลยเราอยากจะให้รู้ว่าศิลปะเนี่ยมันสำคัญต่อความทรงจำคุณขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเสื้อสีแดงกางเกงสีเหลืองอ่ะก็จะนึกถึงชินจังเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ
ยกตัวอย่างเช่นสีเหลือง
อย่างสีเหลืองก็ yellow อะอะไร
มุกเก้าเก่า
นะแล้ววันนี้ก็มีทั้ง2สี3สีและ4สีนะซึ่งพอมันเป็นศิลปะที่จัดกราฟิกต้องแบบเอาสีมาชนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้วิภูเป็นคนทำโจทย์นะก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้นะไอ้ภู
ไหนขอเสียงกรรมการหน่อย
วิดวิว
อะไรครับเนี่ย
ไอ้วิภูเป็นคนทำโจทย์นะในส่วนตรงนี้เหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมานั่งก็เป็นไดเปอร์ตลอดนะโอเค โอเค
เอาไปที่ข้อแรกเลยดีกว่ามาไปที่ข้อแรกครับ
เอานะหลับตา
หลับตานะ
3 2 1
วูล์ฟเวอรีนเหรอ
ไม่ใช่
มันการ์ตูนญี่ปุ่นในสัตว์
ทำ
วอร์เกมอนดิจิมอน
เออ ใช่ ใช่ป่ะ
ไม่มัน
ใช่ป่ะ
ไอตัวนั้นน่ะไอ
ไอ้เหี้ยคน
ร่างสองอ่ะ
ไม่แต่คือมันใกล้เคียงไง
ได้แต่มึงต้องอย่าบอกว่าใช่สิ
อ๋อโอเค
ต่อจากอากูมอนมันกลายเป็นเกรมอน
ถูกต้อง
โดนโฉบโดนโฉบ
ไป
โดนโฉบ
เฮียวูล์ฟเวอรีน
อ้าวอยากจะพูดไหมรายละเอียด
ได้เนี่ยรายละเอียดก็คือเป็นดิจิมอนไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดมีความตะกละมาก มีความใฝ่หาการต่อสู้มากที่สุด
มันไม่ได้เป็น fact ที่อะไรเลยสัส
มึงอาจจะวิเคราะห์จากลักษณะนิสัยว่าแบบทำไมเขาใช้สีนี้อะไรยังไง
อ๋อ เพราะว่าสีส้มน้ำเงินเนี่ยตัวละครที่ใช้สีเหล่านี้มักจะเป็นตัวตะกะนะเช่นโทริโกะแล้วก็โกคูอะไรเงี้ยเป็นตัวตะกะนารูโตะด้วยนะนารูโตะภาคเด็กก็เป็นสีนี้ก็เป็นพวกตะกะทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าสีส้มเป็นสีที่ทำให้อยากอาหารนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆจริง
กูยังซึมอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยวอร์เกมอนวอร์เกมอน
ๆโถเฮ้ย
มาข้อต่อไปปะ
ข้อต่อไป
แต่ถือว่า sense ด้านสีเนี่ยคุณดีนะ
ไม่อันนี้มันง่ายไงมันมีลายเส้นให้
วูล์ฟเวอรีนกูไม่ได้อะ
รู้เลยมันสีเหลืองน้ำเงินอันนี้มันส้มฟ้า
อ่ะ 3 2 1
ฮึบ ไอ้เหี้ยเรื่องกันดั้มอ่ะกูจะไปรู้ชื่อมันได้ไงกูไม่เคยรู้ไอ้พวกตัวกี้กี้กันดั้มอ่ะ
ซาคุ
ถูกต้อง
กันดั้มทำไมถูกต้องมึงแบบเหมือนกูผิดเลยมึงถูกต้องอย่างเงี้ยแบบ
เออมึงใส่ลงเลยดิกรรมการมือใหม่ถูกต้อง
โอเคเออกู โอเคโอเครอบหน้ารอบหน้า
สรุปนี่กูตอบถูกจริงไหมเนี่ย
เอ้ยหรือเอาใหม่ปะล่ะเอาใหม่เดี๋ยวกูอัดเสียงลงไปให้
อ่ะซาคุจากกันดั้มครับ
ถูกต้อง
โคตรปลอมเลย
ต้องเก่งเสียงหล่อแล้วนะเอออ่ะถือว่าสลับกันตะกี้มึงให้คะแนนกูข้อนี้กูให้คะแนนมึง
อ่า
ถือว่ากูไม่ได้เล่นแล้ว
นี่
อ่
อ่
นี่
า
า
อ่ะให้พวกกูอ่านเอาเองอ่ะ
เฮีย
เอาละครับตัวละครซาคุนะครับจากเรื่อง Mobile Suit Gundam นะครับชื่อซาคุเนี่ยเป็นตัวย่อมาจาก Saf Armor Keeper of Unity เชี่ย
เจ็ด
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่า
เออจริงๆมึงใช้ได้นะ
อ่า
เอาไม่ต้องอ่านหรอกมั้งวิเคราะห์คู่สีดีกว่าด้วยความที่มันใช้สีอะไรเขาเรียกสีรองปะมันเลยแบบตัวรองเนี่ย
สีที่สองป่ะ
อ๋อสี
เพราะว่าถ้าตัวหลักมันจะเป็นขาวแดงน้ำเงิน
ตัวหลักก็คือใช้สีขั้นที่1ใช่ไหมสีขั้นที่1มันจะมีน้ำเงินแดงเหลืองใช่ไหมพอเป็นกันดั้มเนี่ยก็เอาสีเด่นๆมาเลยเรียกได้ว่ากันดั้มเนี่ยคือแบบเด่นมากเพราะเป็นสีขั้นที่1แบบแท้ๆเลยแต่พอเป็นตัวกิกกี้ปุ๊บก็จะเป็นสีรองลงมาหน่อยใช่ไหมก็จะเป็นสีเขียวม่วงส้มจะเป็นสีขั้นที่2ใช่ไหมอันเนี้ยก็เอามาเลยเป็นเขียวกับม่วงแล้วก็ใช้วิธีการ drop นะ drop สีขาวลงไปให้มันแบบดูจางลงดูเด่นน้อยกว่าตัวกันดั้มนะครับมันก็เลยจะเป็นเขียวและม่วงที่ดูแบบอ่อนๆกลายเป็นเขียวอ่อนกลายเป็นชมพูอะไรเงี้ยแต่ว่าสีตัวนี้มันก็ iconic มากพอเนาะที่แบบมีตากลมๆแบบนี้และสีเขียวแบบนี้อะไรเงี้ยนะขนาดมาแค่เหลี่ยมๆแค่นี้แบบยังรู้กันเลยนะรู้ไหม
ไม่รู้
อ้าวเฮียเอ้ย
กันดั้มการ์ตูนเก่าแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรไง
ข้อต่อไปข้อต่อไป 3 2 1
ฮึบ โห
ที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้วไม่ใช่แล้วอ้าว
อ้าวเอามึงยกเอ้ยมึงยกมาแล้วนี่
ไม่ตอบดีกว่า
ยกแล้ว
คาคาชิ
ผิด
คือถ้าไม่มีสีชมพูอะคาคาชิแล้วเนี่ย
ผิดครับ
เนซึโกะเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<coughs> อ่ะตอบมั่วแล้วกันอ่ะจิคามารุนารุโตะ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่มีคำถามไหมฮะ
ขอคำใบ้หน่อย
อ่ะให้เราถาม
เหมือนจริงๆเออถามเข้ามา
ความใบ้เป็น yes no เนาะ
อ๋อมีถ้าทายไม่ถูกเนี่ยมีตัวช่วยเป็น yes กับ no ใช่ไหมเป็นการ์ตูนโชเนนจัมป์ไหมค่ายจัมป์ไหม
ใช่ครับเป็นการ์ตูนจากโชเนนจัมป์ครับ
อ่า
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นตัวละคร หลักใช่ไหมคือแบบไม่ใช่ supporting
ใช่เป็นตัวหลัก
เป็นตัวหลักอ่ะนารูโตะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
Demon Slayer ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออิโนสุเกะใช่ไหม
ใช่ครับ เฉลยนะครับ
กูอยากรู้แล้วตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
อ๋อเฮียโอ้มันขาดสีตรงนี้ไงขาดสีตาที่ฟ้าสีตาด้วย
อันนี้คือไอ้จุดตรงกลางนั่นคืออะไรจมูกเหรอ
จมูกอะจมูกมันเป็นสีเนื้อคนนะเลยแบบอาจจะไม่ได้เป็นสี iconic มาก
โอเคไปที่ข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไป
หลับตาหลับตา
ตอนนี้ก็จะเป็นนอต2 คะแนนทำ1 คะแนน
มึงเอาคืนรอบที่แล้วใช่ไหม
3 2 1
เฮีย ยังลบอ่ะ
อันนี้ธงชาติไปเลย
เฮียว่าเป็นนักสู้เอ้ย
อ่ะทายมาก่อนจะได้ถามได้ถ้าไม่รู้
อ่า
คือจากการวิเคราะห์อ่ะมันน่าจะเป็น
เอ้ยเอ้ยบากิ บากิจากบากิ
ไม่ใช่ครับ
อิปโป้ก้าวแรกสู่สังเวียน
ไม่ใช่
เหมือนเป็นการ์ตูนนักสู้อ่ะไอ้เหี้ยไอ้แค่นั้นผมอะหน้าแล้วก็เสื้อ
กางเกงคาดแดงอันนี้กางเกงเอ้ยเสื้อเหรอ
กางเกงอยู่ข้างล่างไง
เสื้อแดงกางเกงขาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เหี้ย
เป็นการ์ตูนต่อสู้ใช่ไหม
ใช่
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวหลักใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
การ์ตูนเก่าใช่ไหม
ใช่
ใช่ เฉลยได้ไหม
ไม่ครับ
แล้วการ์ตูนต่อสู้เก่าเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่
จินมี่หมัดเหล็ก
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงรู้
มึงคิดว่ากูจะรู้จักไหมเนี่ย
มึงคิดว่ามันจะรู้จักไหม อ๋อเซนเซย่า
ถูกต้อง
พระเอกมันชื่ออะไรวะ
เซยา
มันชื่อเซย่าใช่ไหม
เซยาเพกาซัส
เอ้ยอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เซย่า งั้นกูพูดเซย่ามึงยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยแต่ตัวนี้
ไม่มีอะไร
มันยากมากเลยนะ
แล้วมันดูเหมือนกางเกงด้วยที่จริงแม่งมันแบบ เป็นรองเท้าที่แม่งขึ้นมาถึงหน้าแข้งแล้ว
โอเค นอตก็เป็น3
ตอนนี้เนาะสามทามหนึ่ง
กูศูนย์ยังไงล่ะ
อ่ะนะข้อต่อไปนะสามสองหนึ่ง
ฟึบ
มึง1 2 3อยู่เลยเมื่อกี้
อ่ะทำ
เซเลอร์มูนจากเซเลอร์มูนนะ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนพี่ของเด็กสเตอร์เลยว่ะเหี้ยยากว่ะยากกว่าเมื่อกี้นะ
อันนี้ต้องจับเวลาไหม
เออ
เอาจับเวลา
อ่ะ ที่จริงถามกันไปเลยก็ได้นะ
ตัวละครตัวนี้เป็นคนใช่ไหม
เป็นคนครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
การ์ตูนเก่าใช่ไหม
เก่าแต่เรื่องยังไม่จบ
ไม่จบด้วยไม่ใช่พระเอกใช่ไหม
ใช่ครับ
วันพีซใช่ไหม
ใช่ครับ
โบอาแฮนค็อก
ไม่ใช่ครับ
หนวดดำ
อ๋อ
อ้าวใครอ่ะ
หนวดดำมึงก็ผิดแล้ว โดฟามิงโก้
ถูกต้องครับ
มันยากตรงที่ character ของตัวละครอนิเมะญี่ปุ่นน่ะมัน detail เยอะแล้วพอลดลงมาเหลือสีสีอ่ะมันเลยยากนะตัวละครพวกนี้มันย่อยสียากด้วยแหละ
อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
เนี่ยกูบอกแล้วเอาพวกกูมาฆ่าไอ้เหี้ย
สามสองหนึ่ง
ฮึบ มาดาระนารูโตะ
เฮ้ยถูกต้อง
บอกแล้วเอากูมาฆ่า
เอางี้เดี๋ยวตอนไปตัดต่อใช่ป่ะก็แคปภาพเป็น TikTok แล้วลงเฉพาะ TikTok ให้มันตอบคนเดียว
ไม่แต่ข้อที่ผ่านมากูแทบตอบไม่ได้เลยนะกูตอบได้แค่ข้อกันดั้มกับอันนี้เองที่แบบแว็บเดียวแล้วตอบได้
ไม่แต่มึงปาดได้ทุกข้อเลยอะ
อ๋อเน้นจำชื่อ
แต่ว่ามาดาราที่เคยเห็นอ่ะอ่านในมังงะมันชุดนี้มันไม่ได้สีโทนนี้ไง
คิดไม่ถึงอะ
ในมังงะเป็นขาวดำ
ใช่อ่ะเห็นป่ะ
คือ
มันดูสีไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือสีอะไรถ้าไม่ได้ดูอนิเมะ
นารูโตะกูไม่ได้อ่านนะ
แต่มึงดูอนิเมะไง
กูอ่านอย่างเดียวด้วย
ไม่ ได้ดูด้วย
จริงเหรอ มึงเล่นเกมแล้วกัน
ก็ไม่ได้เล่นนะ
เอางี้มึงมา
อ่ะได้เหรอ เดี๋ยวกูแซงคะแนนได้เลย
อ่ะไปข้อต่อไป
โอเคเข้าเราไปสามสองหนึ่ง
ปึ๊บ
มารุโกะ
ถูกต้อง
เออโอ้แต่ขาดสีดำนะ
ในที่สุด
ยางลบไอ้สัส
ชุดมันชัดเจนเนี่ยกูขอพูดบ้างกูตอบได้สัตว์ยัดแม่
ได้
ไอ้
พูด
เดี๋ยวเปิดเฉลยเปิดเฉลย
มารุโกะจังจากหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง
เอามาทั้งตัว
กูชอบการตั้งชื่อเรื่องไทยมากเลยแต่ละเรื่อง
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมารุโกะเนี่ยเส้นกับสีมันตัดทอนง่ายมากนะแบบว่าที่จริงแบบแค่ crop สี่เหลี่ยมตรงหน้ามันอะมันก็เหมือนแบบเอาสีมาแปะแล้วอะเพราะยิ่งเป็นการ์ตูนเด็กอะเขายิ่งแบบว่าเก่งในด้านใช้สีและเส้นที่มันย่อยง่ายมากๆนะ
คือพอใช้สีน้อยมันจะจำง่าย
เออแล้วเด็กๆก็จะจดจำง่ายนะ
ไม่จริงจำไม่ได้
ข้อต่อไปข้อต่อไปกูโดนด่าแน่เลยข้อนี้ไอ้สัตว์ 3 2 1
ไอ้คุย
เฮ้ยโอ้โห อ้าวให้มันตอบ
ทำยกก่อน
ออกไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มิเนตะ
ถูกต้อง
เอ้ ย
เฮีย
เล่นคนเดียวเลย
เฮีย
เรื่อง My Hero เนี่ยข้อดีของเขาคือพอมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยชุดซูเปอร์ฮีโร่อ่ะสีมันจะชัดเนอะแล้วมันทำให้จดจำง่ายมากเรื่อง My Hero ที่ดังเนี่ยส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องของ character design เลยที่สีแต่ละตัวเนี่ยมันจะชัดเนอะแล้วก็เราเคยทำคลิปเรื่อง My Hero มาแล้วว่าใช้สีอะไรเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างสีม่วงเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีที่เป็นสีที่มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยในวงจรสีเนี่ยม่วงกับเหลืองมันจะอยู่คู่ตรงข้ามกันเนอะที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเด่นเนาะเรื่องนี้ใช้สีคู่ตรงข้ามเยอะเลยมิเนตะก็จะเป็นม่วงเหลืองที่เป็นคู่ตรงข้ามแล้วสีม่วงเนี่ยก็จะให้สื่อถึงความเจ้าเล่ห์เนาะแต่สีเหลืองเนี่ยสื่อถึงความสดใสสนุกสนานก็เหมาะกับมิเนตะที่แบบเป็นคนเจ้าเล่ห์นะหื่นๆหน่อยแต่ว่ายังสดใสสนุกสนานและเป็นคนดีนะก็เลยยังมี shape form เป็นวงกลมเยอะนะ
ข้อต่อไป
อ่ะมา
3 2 1
ปึ๊บโอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
จิระยะ
ไม่ใช่อ่ะ
ที่เหมือนกูเลยอยากลบ
อย่างลบ
อย่างลบใส่ ทำ
อินุยาชา
ไม่ใช่อ่ะ
เป็นผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ผู้ชายแก่
ต้องแก่ด้วยเหรอ
แก่ไหมแก่
แก่ไหม
มึงไปเอาจากไหนว่าแก่วะ
ไม่แก่
ก็ผมเทาไง
ไม่แก่ด้วย
อ๋อ
แค่ย้อมหนักเฉยๆอ่ะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงทั้งตัวแบบนี้เลย
มีคำใบ้จากทางบ้านนะ
อ่ะทำไปจากทางบ้านมา
ชอบเล่นกระดาษ
เราเล่นกระดาษ
แฟนตายแล้วก็
แล้วก็
ทำทุกอย่างเพื่อชุบชีวิตแฟน
ทำทุกอย่างเพื่อหาแฟนชุบชีวิตแฟนคือตอนแรกจะตอบอันเนี้ยแต่ไม่ใช่แน่เลย
มึงเดาเรื่องมาก่อนก็ได้
ยูกิ
ใช่
เปกาซัส
อ๋อ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ถูกต้อง
คือคิดในใจแต่แรกอยู่แล้วว่าเปกาซัสแต่ว่าเอ้ยมันจะใช่ยูกิจริงเหรอวะ
อ๋อ
เออ
เอามันตอบแล้ว
แต่กี้มันไม่ได้ยกมือ
ตอบแล้วไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่กูยก
เออนี่ยกแล้วก็ตอบเลย
อ๋อโอเคอ่ะ
ชอบเล่นกระดาษ
ชอบเล่นกระดาษ
เชี่ยเลย การยูกิไง
คือถ้าคนที่ตามยูกิในมังงะยุคแรกอ่ะจะรู้จักตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวร้ายหลักภาคหนึ่งแต่ถ้าเกิดรู้จักภาคจูไดอ่ะจะไม่รู้ละ
ใช่ภาคแรก
เออเออถ้าเป็นสีจูไดอ่ะ
character ดีนะตัวเนี้ยหมายถึงแบบว่ามัน
มันจะติดตาเลยนะใช่
แบบเมียตายนะเป็นคนสร้างยูกิอะจริงๆเป็นคนสร้างยูกิทั้งหมดเพื่อ
ใช่
อืม
ที่จะชุบชีวิตเมีย
อ๋อ
บริษัทเขา
อืมอืม
เป็นประธานบริษัท
ไอ้เชี่ย
แต่เด็กมันเล่นสนุกนะ
เชี่ย
ตอนเด็กกูแบบไม่
ทำไม
get เลยอะตอนเด็กอะแบบเล่นยูกิอะเออ
จริงเหรอ แล้วตอนเด็กทำอะไรตอนเด็กเล่นอะไร
แล้วตอนเด็กเล่นอะไร
เล่นอะไร
ข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไปข้อต่อไปอ่ะ3 2 1
อืมโอ้โห
ให้กูตอบอ่ะชินจัง
เออ ตัวมึงจะตอบว่าชินจังเหรอถ้ามึงตอบว่าชินจังผิดแล้วนะ
ต้องตอบต้องตอบชื่อ
อันนี้กูปาดได้แล้วเนี่ยตัวละครหน้ากากแอคชั่นจากเรื่องชินจัง
ถูกต้องครับ
เออ เอออ่ะถ้าตัวละครอย่างเงี้ยสีแม่ง iconic นะยิ่งการ์ตูนเด็กยิ่งสี iconic จัดนะ
ผมก็จำชื่อไม่ได้
อ่าเฉลยเฉลย
อ๋อโอเคกูแพ้มาแหละเพราะว่าจริงๆอ่ะชินจังมันเคยใส่ชุดนี้ แล้วเป็นแบบโทนสีนี้เหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ชินจังมันก็ใส่ชุดหน้ากากแอคชั่นเหมือนกัน
อ่ะหลับ
มา หลับตา
อ่ะสามสองหนึ่ง น็อต
อืมกลัวกอนฮันเตอร์
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เบนเทน
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่การ์ตูนญี่ปุ่นไอ้สัตว์
เทพเจ้ามังกร ของดาวโลก
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยมาแล้วคะแนนเทพเจ้ามังกรว่ะเอา
เฮ้ยคะแนนนี้คะแนนแรกแค่
เอาวิเคราะห์หน่อยทำไมถึงรู้
มันลำตัวมันเป็นเหมือนมังกรอะคิดว่าน่าจะเป็นมังกรแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหมก็ลองตอบดูก่อนเชี่ยคะแนนแรกไอ้สัส
อืม เอ้
โอ้สุดยอดครับอ่ะข้อต่อไปสามสองหนึ่ง
ย โอ้โห
โตโตโร่
ถูกต้อง
เออมึงไม่รอหน่อยเหรอว่าใครยกมือก่อน
อะไร วะ
กูว่ายกก่อนนะ
เออแต่จริงๆทำยกก่อน
เออโอเคโอเค
เออเพราะกูมั่นใจกู
ตะกร้าเหรอ
อ๋อ
ตะกร้าเฮียอะไร
อ่าอ่าเฮียเออแต่อันเนี้ยง่ายเลยอันนี้คือ
เพราะว่ามันมีขีด
ไม่ง่าย
เออ
ไปใน pinball ให้อ่ะ
ตัวละครแบบนี้เขาเรียกว่าตัวละคร cyclic นะจะเป็นพวกตัวละครแบบตัวน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มตัวประหลาดประหลาดพวกเนี้ยมันจะน่ารักและให้จดจำง่ายให้คนชื่นชอบเพราะฉะนั้นสีมันจะง่ายเช่นแบบเจ๊กงี้เหลืองทั้งตัวอย่างเงี้ยเออแบบปิกาจูอย่างเงี้ยอ่ะตัวสีเหลือง
พลูวะพลูไอ้ที่มัน
พี่น้อยเหรอ
ไม่ใช่มันชื่อพลูอ่ะไอ้ที่มันเป็น ที่มันเป็นจมูกแหลมๆอ่ะ
อ๋อ เรื่องเลฟเรื่องเลฟใช่ไหม
เออเลฟ
เออนะสีก็คือแบบจะย่อยให้ง่ายๆพวกตัวละคร cyclic
อ่ะข้อต่อไปอ๋อแล้วก็อันนี้คือที่เหลือเป็นสองสีหมดแล้ว
อืมคือกูคิดว่าสองสีอะน่าจะง่ายเพราะว่าตัวละครที่มีแค่สองสีมันต้องตัดทอนมาอย่างดีแล้ว
โอเคอ่ะสามสองหนึ่ง
ปึ๊บโอ้โหกูพูดอะไรออกไปตะกี้กูพูดอะไร เอาไททันสัตว์ป่า
ถูกต้อง
โอ้โห
เฮียเครื่องซักผ้าไอ้สัส
ซิกคุงมาไง
คงไททันสัตว์ป่ามันจะยากตรงที่พวกตัวละครจากญี่ปุ่นที่มันเป็นแบบเรื่องจริงจังมากๆอ่ะสีมันจะไม่สดใสนะถ้าสีสดใสมันจะตอบกันง่ายไงมันมีพละกำลังอันน่าเกรงขาม <laughs> ด้วยการขว้างปาสิ่งของอย่างแม่นยำพร้อมกันนั้นยังมีพลังทำลายล้างอันยอดเยี่ยม
มันอยู่ในทีวีแมกกาซีนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คำแต่ละอย่างแม่งน้ำทั้งนั้นเลยเหี้ย
เฮียขี้แซวว่ะสัส
เออ
อ่ะข้อต่อไปสามสองหนึ่ง
อืม
ไอรอนแมน
ไม่ใช่ครับไอรอนแมนเฮียอะไรสัก
การ์ตูนญี่ปุ่น เอาซากุระงิสแลมดัง
ถูกต้อง
อ่า
โอ้นี่อุตส่าห์มาเอาใจเปอร์นะแม่งไอรอนแมนในสัตว์
เออเอามาเอาใจคุณเลย ไอรอนแมนตัวเอกผู้มาพร้อมกับบุคลิกทรงผมสีแดงเข้มสุดโดดเด่นจากการ์ตูนบาสเกตบอลระดับตำนาน
อ่ะข้อต่อไปดีกว่าอ่ะ สามสองหนึ่ง
ปึ๊บ
ไทม์
ไอตัวไข่ในโปเกมอนมันชื่ออะไรนะปียอนอะไรสักอย่างอะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่
พิกเลตนะ
ไม่ใช่โปเกมอนนะ
ไม่ใช่
เกต
ไม่ใช่นี่ก็พิกเลตที่อะไรหมีภูใช่
หมีภูหมีภูเฮ้ยแต่คู่สีนี้เลยนะเป๊ะๆเลยนะพิกเลตอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็พิเกตอ่ะไอ้สัส
ตัวญี่ปุ่น
อ่ะถามไหม
ตอบได้
ไม่ใช่คนใช่ไหม
ใช่
เออแต่จากชุดสีมันดูแบบน่าจะไม่ใช่คนแหละเพราะมันชมพูทั้งตัวเลยนะ
แต่มันบูเหรอ
โชเนนจัมไหม
โชเนนจัมป์ไหมใช่
จอมันบูปะ
ไม่ใช่ฮะ
แล้วมันไม่ใช่จอมันบูไม่ใช่คนอย่างนี้ ไม่ใช่จอมันบูด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องเป็น
มิวอะ
ไม่ใช่อ่ะ
ให้ใบไหม
อ่า
ก็ดี
inspiration การออกแบบตัวนี้มาจากสิ่งที่เราทำทุกวันเกือบทุกวันเออเป็นกิจวัตรเลยก็ว่าได้
อ๋อตอบได้แล้วอุนจิ
ใช่ ถูกต้อง
โหยเฮียเอ้ย
อ๋อหน้า
มัน
อาราเล่
ชอบทำปากจูไอ้เฮียอันนี้แม่งแบบ
อ๋อ เฮีย
<laughs> ใครจะไปตอบได้ไอ้เฮียแม่งไม่ใช่ตัวละครด้วยซ้ำไอ้สัส
โอ้
มันเป็นขี้
ตามข้อมูลคือเป็นตัวละครอึนะ
อ๋อ
มึงเขียนแค่นี้มึงไม่ต้องเขียน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ดูเนื้อหาที่แม่งเขียนมาเป็นตัวละครในเรื่อง แล้วถ้าจะทำคำนึงก็อะไรเล่หมดมีแค่นี้เลย
อ่ะข้อสุดท้าย อ่ะ3 2 1
โอ้ โห เหี้ยอะไรวะ
มันเหมือนจะคุ้นนะแต่ว่าก็ไม่รู้อ่ะ
หนังสือรายงาน <laughs> อ่า
นี่จะพลิกด้านนั้นจอห์นนี่บาโวแล้วเนี่ย
เออว่ะ แต่ว่าต้องมีผมด้วย
เออเดี๋ยวมันต้อง
มีผมด้วยจอห์นนี่บาโบ
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ก็อดซิลล่า
ไม่ใช่อะ คำใบ้เป็นการ์ตูนก็เก่าก็เก่าแหละแต่ก็ยังไม่จบ
อันนี้คือคำใบ้
แล้วยังไม่จบด้วย
ยังไม่จบ
ในการ์ตูนเก่ายังไม่จบเป็นคนไหมครับ
เป็นคนนะใช่ครับ
ผู้ชายใช่ไหมครับ
อืมไม่ระบุเพศแล้วกันครับ
อืมไม่
ทำ
ไม่ระบุเพศเหรอไอคุณผู้ร้ายจากโคนัน
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยโอ้โห ผู้ร้ายจากโคนัน
ไอ้เหี้ย
คือไอข้อเนี่ยกูเคยเอามาจะทำโจทย์ให้พวกมึงทายด้วย
แต้มเดียวไอ้เหี้ย
จากที่วิเคราะห์แล้วตอบได้เพราะว่าแบบมันต้องนั่ง list ในหัวจริงๆถ้าเกิดมีไว้บอร์ดนี่จะดีมากนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะ คือรู้สึกว่าแบบ
มีแบรนด์ขายไวท์บอร์ดด้วยวะ
<laughs> ไม่รู้ตาหัวม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือรู้สึกว่าแบบมันต้องนั่งไล่ตัวละครที่มันเป็นสีดำเยอะๆเป็นสเกลดำทั้งหมดอะไรเงี้ยไอ้จริงๆโจทย์ทั้งหมดที่เราตอบกันวันเนี้ยที่มันทำให้เราตอบได้ส่วนใหญ่คิดว่าเพราะว่ามีการแบ่งสัดส่วนให้มันเหมือนกับตัวละครนั้นๆคืออย่างเช่นถ้าเกิดมาคู่กันอย่างเงี้ย50-50อย่างเงี้ยไม่รู้หรอกว่าคือตัวอะไร
อ่า อ่าใช่ใช่ จริงจริงจริงอันนี้เป็นเรื่องของสีและ space นะวิภูก็จัดวางมาให้มันแบบว่าเป็นสีและมี space ด้วยว่ามากน้อยแค่ไหนของในหนึ่งตัวละครซึ่งมันส่งผลต่อตัวละครจริงนะว่าเวลาเราเอาคู่สีไปใช้เนี่ยตัวละครจะอยากให้รู้สึกแง่ไหนมากกว่ากันเช่นมิเนตะเนี่ยสมมติมิเนตะข้อม่วงเหลืองนะเกี้ยเปอร์เซ็นต์ปริมาณสีม่วงจะเยอะกว่าสีเหลืองจะน้อยกว่าเพราะนั้นเขาจะสื่อสารว่าตัวเนี้ยเจ้าเล่ห์หื่นกามอย่างเงี้ยมีเลสไนอะไรเงี้ยมากกว่าใน part ที่เป็นแบบว่าสดใสร่าเริงนะสีเหลืองก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยหรืออย่างตัวละครเกรมอนอย่างเงี้ยอะ ตัวละครเนี้ยมันจะเป็นแบบตัวดีหรือตัวร้ายอ่ะมันจะมีเกรมอนอีกสีหนึ่งที่มันจะเป็นสีดำใช่ไหมหรือแบบสีเทาๆอะไรเงี้ยอ่ะมันก็รู้สึกถึงตัวร้ายกว่าไงแต่พอเป็นสีที่สดใสปุ๊บเป็นสีส้มที่มีปริมาณ 70% อ่ะเราก็ยังพอจะใส่สีดำสีน้ำตาลลงไปบนหัวได้ก็รู้สึกว่าตัวนี้ยังเป็นตัวดีอยู่อะไรเงี้ยนะ
โอเคและ ต้องกินพริกไหม
ต้องกินพริกอีกเหรอเนี่ย
เอางี้อยากกินพริกที่มีสัดส่วนสีเป็นสีอะไร มัน
มีอีกเหรอ
ท้องเสียนะ
มีอีกเหรอพอแล้ว
เอางี้บทลงโทษคือมึงต้องถ่ายรูปขี้มึงอัพลงเฟซตัวเองและเขียนว่าอาราเล่ live action อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้เอ้าเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว